ผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบูรณะรำลึกรุ่นที่ สามสิบสาม ครับ ตอนนั้นก็เรียนสายวิทย์ครับ แล้วก็ผมก็ไปเรียนต่อวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็หลังจาก จบปริญญาตรีก็รับทุนอานันทมหิดลครับ ตอนนี้กำลังศึกษาต่อปริญญาเอก ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ จริงๆก็ตั้งแต่ประถมเลย ตอนนั้นผมเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองชอบคอมพิวเตอร์ก็น่าจะตั้งแต่ตอนที่ เริ่มเห็น ว่าคอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้าง ตอนผมเด็กๆเราก็เลยเกิดความชอบแล้วก็สนใจขึ้นมา ก็เลยเริ่มค่อยๆที่จะศึกษา ผมผมว่าเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งในห้องเลย ผมก็ เรียนสอบผ่านบ้างสอบตกบ้าง <laughs> มันถึงจุดเปลี่ยนผมจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผม ผมต้องพยายามแล้วอะครับ เพราะว่าจริงๆตอนนั้นก็คือ ตอนที่ผมจะขึ้นม สี่ ผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมต้องการที่จะเข้าไปเรียนคอมพิวเตอร์ในมหาวิทยาลัยดีๆ สิ่งสิ่งสำคัญเหมือนตั๋วใบแรกที่ทำให้ผมสามารถเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นได้คือผมต้องมีคะแนนที่ดีก่อน ตอนนั้นก็เลยตั้งใจเรียนขึ้นมา
ตอนที่เลือกเรียนสายวิทย์ เพราะว่ามันก็จะเป็นค่านิยมที่ ผู้ปกครอง ก็บอกให้ลูกหลานว่าเรียนว่าเรียนสายวิทย์ไว้ก่อน แต่ก็ก็ค่อนข้างจะ หนักในบางวิชา ซึ่งเราก็ไม่ได้ถนัดจริงๆ แต่ว่าพอจบมา ก็มาเรียนในสาย ศิลปะเป็นสาขา ถ่ายภาพครับ จบมาเพื่อทำธุรกิจที่บ้านต่อ แนะนำว่าถ้ารู้ตัวเองตั้งแต่ ช่วงปลายๆของมอต้น ก็คิดว่าเลือกไปเลยดีกว่าครับ เลือกเลือกสายศิลป์ไปเลย เพราะว่าเราจะได้ ไม่เสียเวลา ในการไปเรียนวิชาที่เราไม่ถนัด เอาเวลาที่เหลือจากในส่วนที่ต้องติวหรืออะไรพวกนี้ เรามาเสริมสร้างในความสามารถที่เราถนัดดีกว่า
จริงๆแล้วการเรียนสายวิทย์เนี่ยมันจะต้องเรียนวิทยาศาสตร์เยอะมาก เอ่อฟิสิกส์เคมีชีวะใช่ไหมครับซึ่งสามวิชาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาในการเรียนรู้เยอะแล้วผมรู้สึกว่ามันจะ ไปลดระยะเวลาที่ทำให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองใน ในสิ่งที่เขาถนัดทางด้านสายศิลป์ได้อะด้วยความที่สายวิทย์ ชื่อก็เน้นอยู่แล้วเป็นสายวิทย์ถูกไหมครับเราเน้นเรียนวิทยาศาสตร์แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราอยู่แล้วเรามีความสุขหรือเปล่ามากกว่าคือคือของผมผมอยู่แล้วผมมีความสุขผมเล่นดนตรีด้วย แล้วก็ ผมอยากฝึกอยากทำอะไรผมก็ทำออกไป ใช้ชีวิตเหมือนที่ ผมรู้สึกว่าเด็กคนหนึ่งควรจะได้ประสบการณ์แล้วก็ ที่จะเติบโตมาไม่ได้มีสภาพแวดล้อมที่เรียนหนักทั้งวันทั้งคืนผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จในในสิ่งที่เขารักหรือสิ่งที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขาอยากเป็นได้อะครับคือการสนับสนุนจากครอบครัวครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสิ่งที่ใช่กับเราอะครับผมเชื่อว่า หลังจากเรียนจบไปไปทำงานไปเรามีความสุขถ้าเรามี passion เรามีแรงบันดาลใจของเราในการที่จะทำมันนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วต่อให้มีการสื่อสารที่ดีในปัจจุบันเนี่ย อนาคตข้างหน้ามันมีระหว่างทางจนถึงอนาคตอ่ะมันมีปัจจัยมากมายที่มันส่งผลต่อแผนที่เราวางไว้อยู่แล้วแนะนำอย่างนี้ว่าต้องคุยกับที่บ้านให้ให้กระจ่างและเป็นการนั่งคุยแบบ ไม่ใช่เป็นการบังคับหรือว่าใช้ความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการทำให้ชีวิตของอีกคนหนึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้แต่มันเป็นการพูดอย่างเปิดโอกาสเปิดเปิดมุมมองกันมากกว่าแล้วก็ลองมาหาดูว่าจุดตรงกลางของมันคืออะไรบ้างสำหรับตัวของ เอ่อครูจอยเอง ครอบครัวไม่ได้บอกว่าต้องเป็นแพทย์หรือว่าต้องมาเป็นครูหรือเป็นอะไรอย่างเราเห็นถึงความรักในอาชีพของเขาเราเห็นถึงความทุ่มเทในการงานของเขา มันก็เลยทำให้เราเองไม่ไม่ได้ถูกบังคับโดย โดยคนรุ่นก่อนโดยตรงแต่เราคิดว่าเราจะทำยังไงให้เขา มีความสุขกับการได้ทำในสิ่งที่เขาเริ่มต้นไว้แล้วเท่านั้นเอง เพราะนั้นมันก็เลย มันก็เลยกลายเป็น ไม่ใช่ว่าจะต้องมารับกิจการต่อแต่ว่ามันเป็นว่าเราต้องตอบคำถามตัวเองให้ชัดว่าเราเราทำเพราะอะไรมากกว่า
โลกมันเปิดกว้างแล้วเรา เราเก่งในทางของเรา มันไม่มีบรรทัดฐานมาวัดว่า วิทย์เก่งกว่าศิลป์แค่ถนัดไม่ไม่เหมือนกัน ถนัดคนละอย่างกันแค่นั้นเองครับ ข้อดีของสายศิลป์ก็คืออย่างสายงานของผมก็คือ มันเรียน มันเป็นการเรียนที่ เรียนเพื่อเปิดโอกาสการเรียนรู้เพิ่มเพิ่มเติมระหว่างทาง
โลกอาชีพของทางสายวิทย์นะครับ น้องๆอาจจะมองเห็นว่ามันค่อนข้างจะชัดเจน อย่างเช่น เป็นหมอ เป็นวิศวะ เป็น นักวิทยาศาสตร์ เป็นเภสัช เป็นทันตะ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันแล้วทางอาชีพทางสายศิลป์เนี่ย สำหรับน้องๆแล้วมันอาจจะ ดูว่า เอ้ย เราจะไปทำอะไรได้บ้างวะ หรือมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะทำเงินได้ดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผม สามารถพูดได้ว่าจริงๆแล้วอาชีพโลกอาชีพทางสายศิลป์จริงๆมันกว้างใหญ่มาก ตอนนั้นก็คือผมเรียนสายวิทย์ไปไม่ได้ใช้ในการในอาชีพอะไรเลย ก็เลยพอมองย้อนกลับไปก็คือเออเวลาที่มันเสียไปจริงๆมันก็คือมันมีค่าเสียโอกาสของมันเหมือนกันนะ ซึ่งการเรียนสายศิลป์ผมเข้าใจว่าจะทำให้เรามีเวลามากขึ้นในการเติมเต็มมิติต่างๆของชีวิตนอกโรงเรียน
การที่เราตัดสินใจเรียนสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วอะครับ เราก็บางทีก็ อาจจะกลับลำทันไปไปทำแบบออกมาไปทำในสิ่งที่ชอบแต่ถ้าสมมุติว่า มันไปถึงจุดที่เราต้องใช้สิ่งนั้นในการ เลี้ยงชีพตัวเองแล้วอะครับอาจจะทำให้เราไม่มีความสุขไปเลยทั้งชีวิตก็ได้
เราเองเราอยากเห็นนักเรียนของเราเองเป็นคนที่ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยอะค่ะอย่างที่โรงเรียนเราอะมันจะเน้นเรื่องของการ เน้นวิชาการกับเน้นระเบียบวินัย
นโยบายของโรงเรียนนั้นเราบอกครูไปว่า ครูทุกคนจะต้องเป็นครูแนะแนวและครูปกครอง เพื่อว่าเด็กจะมีที่พึ่งครูบูรณะรำลึกทุกคนก็จะต้อง แข็งใจอ่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเรามีความรู้สึกว่า เราก้าวก่ายเกินไปหรือเปล่าจริงอยู่บางคนอาจจะไม่ชอบเราไปจู้จี้จุกจิกเราไปก้าวล่วงในเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ก็ยังมีเด็กบางคนที่โหยหาความห่วงใย
กฎมันมีที่มาที่ไปมันมีเหตุผลที่ที่ทำไมถึงต้องมีกฎอันนี้ทำไมถึงต้องก็ก็มีกฎอันนั้นตอนที่เราเรียนเราก็ไม่ได้เข้าใจหรอกครับว่ามันมันมันเพราะอะไรพอเราโตมาแล้วปุ๊บเราผ่านการใช้ชีวิตมาถ้าเรามีลูกความเป็นกฎระเบียบตรงนี้ทำให้เราวางใจได้ครับที่จะส่งลูกมาเรียนที่นี่เพราะว่าคุณครูที่นี่ครับดูแลเราไม่ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนเหมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองจริงๆครับตามคำนิยามของคำว่าครูไม่ว่ากับผมหรือว่าเพื่อนๆก็คือพูดตรงกันทุกคนจำได้ทุกอย่างทุกโมเมนต์ เพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวในบูรณะมันมีอยู่จริงครับ
เดิมก็คือพ่อคุณพ่อ คุณพ่อเป็น เป็นแบบให้ให้ครูคนอื่นเห็น ว่า ในการที่คุณพ่อทุ่มเทให้กับเด็กแล้วก็เด็กก็เห็นว่าครูทำเพื่อเขาสิ่งที่เราทำกับเด็กนั้นมันดีกว่าที่โรงเรียนที่รางวัลที่เราจะได้รับทุกอย่างที่อยู่ในบูรณะนั้น มันเป็นการดูแลกันสิ่งที่เราได้มาก็คือความสำเร็จของเด็กนั้นมันก็ทำให้เรารู้สึกมีกำลัง